Speak Out ช่วงที่1 นิสสันอัลเมร่า AIS ชีวิตในแบบคุณ ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโนลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด น้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟรชหอมทุกที่ที่มีเดลี่เฟรช โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟลเมก
ပြောပါဦးနင်ပါစကနောက်ထပ်ဒီစကား left you so ပြီးတော့မှဒုက္ခနွန်နေငါကိုပို့မင်းပေးတဲ့ရှုပ်ထုံးမှန်သမျှမခံစားနိုင်လို့ No.
แล้ววันนี้นะครับคุณแชมป์เนี่ยก็พาเราเนี่ยนะครับมาทานอาหารเช้าแบบเขาเรียกว่า authentic traditional Burmese breakfast นั่นเองครับ authentic ก็แปลว่าเหมือนแบบของแท้ traditional แบบเป็นประเพณีของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ปาท่องโก๋นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไปบอกฝรั่งปาท่องโก๋เดี๋ยวเขาก็จะงงเขาเรียกว่า Chinese donuts นั่นเองนะฮะ Chinese donut
อันนี้ถั่วนะครับกินกับอันนี้เรียกว่าปลาตานะครับถั่วเหลืองนะครับ
soybean แล้วมันจะเป็นรสเค็มหรือเป็นรสหวานครับ
ครับผม รสเค็มทั้งนั้นนะครับเพราะว่าพม่าไม่เคยกินรสหวานนะครับ
อ๋ อ Burmese people prefer salty
ใช่ครับ
taste ก็คือรสเค็ม อย่าลืมว่า salt คือเกลือนั่นนะครับผม แต่ salty ก็คือ salty คือเค็มนั่นเอง ตอนนี้คือถั่วมันจะเค็มๆทานกับอะไรครับ
ทานกับอันนี้นะครับ
ทานกับพาราตะซึ่ง
ใช่ครับ
เราจะเห็นได้นะครับคุณผู้ชมครับว่าอาหารเช้าของชาวพม่าเนี่ยจะมี Indian influence นะครับ Indian influence Indian influence ก็คืออะไรครับ มีผลกระทบมาจากประเทศอินเดียเยอะ
ใช่ครับ
นะฮะก็จะมีเหมือนกับหลายอย่างอย่างเช่นพาราตะ ก็ถ้าเราไปร้านอาหารอินเดียนะครับ เราก็จะเจอบ่อย อันนี้ผมรู้จักเลยคุณแชมป์ไม่ต้องบอกผม นี่เลยครับผมเขาเรียกว่ากะหรี่ปั๊บ ไม่ใช่ไหม
สมุสา
ซามูซาผมก็ล้อเล่นครับ
ครับผม
เพราะถ้า curry puff เนี่ยบ้านเราฮะแต่ถ้าไปร้านอาหารอินเดียเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่าซาโมซานะแต่นี่เรียกซามูซาใช่ไหมแต่ที่ร้านอาหารอินเดียเขาเรียกซาโมซาคุณผู้ชมจะสามารถเห็นได้
ครับผม
มันก็จะเป็นเหมือนเป็นยัดไส้ผักต่างๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
stuffed with vegetables and spices and herbs นะฮะยัดไส้ด้วยผักนะฮะเครื่องเทศแล้วก็พวกสมุนไพรส่วนนี้คืออะไรครับ
อันนี้เรียกว่าม่งฮิงคานะครับ
โมอะไรม่งนะฮะ
ม่งฮิงคาครับ
ม่งฮิงคา มันคืออะไรครับ
ครับผม อันนี้คือเหมือนขนมจีนเมืองไทยนะครับแต่ว่าจะเป็นน้ำถั่วเหลืองนะครับ
อ๋อ น้ำถั่วเหลืองส่วนมันก็คือ
นะครับ
rice noodles rice noodles คือขนมจีน ไม่ใช่ Chinese sweet นะครับ
ครับผม
อันนั้นไม่แปลตรงตัว เดี๋ยวเขาจะงง
ครับ
ขนมจีนคือ rice noodles แล้วมันจะมีอะไรฮะ มันเนื้ออะไรบ้าง
นะครับจะมีปลานะครับแล้วก็
เป็นอ๋อเป็นปลาไม่ใช่ปลา เป็นปลาไม่ได้ครับต้องเป็นปลาปลา
<laughs> โอเคครับ
เป็นปลา
ปลา
ไม่ใช่ปลาพี่แหละป๋าแต่เนี่ยปลานะจ๊ะ
โอเค ครับ
แต่คุณแชมป์เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นคนที่อยากจะบอกนะว่าเรียนภาษาไทยเนี่ยนี่กี่เดือนนะถึงได้พูดได้ขนาดนี้
6 เดือนนะครับ
6 เดือนเองนะฮะคุณทำอะไรบ้าง6
ครับผม
เดือนเนี่ย
ครูก็เขาจะเป็นไกด์นะครับไกด์ไทยนะครับ ก็เก่งนะครับก็ต้องคุยกับครูทุกวันแบบนี้นะครับ
อ๋อคุยกับครูทุกวัน
ใช่ครับ
นะฮะผมแล้วก็ตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะกล้าพูดไหม
ใช่ครับ กล้าครับ
ต้องกล้าพูดนะครับคุณแชมป์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับเราบนรถเนี่ยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
make mistakes make mistakes ก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกกันบ้างพี่น้องชาวไทยก็จะช่วยกันแก้ช่วยกัน correct ให้แล้วเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา
ครับ ใช่ครับ
เวลาแชมป์พูดภาษาไทยผิดแล้วมีคนไทยเขาแก้เนี่ยเรารู้สึกยังไง รู้สึกอายไหม
ไม่อายครับมี
รู้สึกดีใจไหม
ดีใจครับ อันนี้เพราะว่ารักเราจริงแล้วก็ปิ่นให้ที่ผิดใช่ครับ
โอ้โหนี่ชอบมากนะครับเพราะเขารักเราจริงแล้วเขาอยากจะแก้ให้เราเขาเป็นห่ว่งคุณไง
ใช ใช่ครับ
คุณแชมป์เนี่ยพูดภาษาไทยเก่งมากเลยนะครับและทุกวันนี้นะครับรับทัวร์ไทยเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียว
ครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ากล้าที่จะพูดนั่นเองครับ แม่พอเรามาทานอาหารพม่านะครับคุณแชมป์
ครับผม
เราก็ต้องอยากจะทราบนะครับว่าถ้าเราทานไปแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับอยากจะบอกกับพี่น้องนะฮะที่เป็นพนักงานเสิร์ฟ waiter
ครับผม
หรือแม้กระทั่งได้โอกาสไปคุยกับเชฟหรือว่ากุ๊กเนี่ยนะฮะแต่กุ๊ก
ครับผม
เราอยากจะบอกเขาว่าอาหารนี่อร่อยมากเลยจะพูดไงครับ
อ๋อง่ายๆนะครับเกาแต่
ครับ เกาแต่
ครับผม
เหมือนกับแล้วแต่ตอนนี้ก็เป็นเกาแต่ถ้าอยากจะบอกว่าคุณเก่งสุดยอดมากเลยครับผมจะพูดไงครับ
<laughs> ครับ ตอแหลครับ
เฮ้อ คุณแชมป์
ครับ
ทำไมต้องมาว่าผมอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้ว่าพี่ครับ
อะไรครับ
มีความหมายคือตอแหลนี่คือเป็นคนเก่งนะครับ
อ๋อเก่งคนเก่ง่
ใช ครับ
อ๋อถ้าคุณเป็นคนเก่งเนี่ยนะครับผมก็คือแปลว่าตอแหลนั่นเองครับถ้าอยากบอกภาษาอังกฤษเก่งก็คือภาษาอังกฤษของคุณนั้นตอแหลมากประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ
คือตอแหล ครับ ครับผม
อ๋อดีเลยทีเดียวนั่นนะครับผมและมีคำอื่นๆไหมฮะภาษาพม่าเนี่ยห้องน้ำเรียกว่าอะไรครับ
เองตาย
ข้ายังไม่ตาย
ใครไม่ได้ตายนะครับอันนี้คือภาษาพม่าเรียกห้องน้ำเองตายนะครับ
อ๋อแล้วนี่ก็คือภาษาพม่านะครับวันละคำสองคำเนี่ยนะครับเช้านี้มาพม่าคุณเก่งตอแหลแล้วถ้าจะไปห้องน้ำเอ็งตายนั่นเองครับผม
ครับผม
คุณผู้ชมครับมาประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเมียนมาหรือว่าชาวโลกเลยทีเดียวเนี่ยนะครับก็คือ ผู้หญิงท่านหนึ่งครับเราเรียกว่าวีรสตรีนะครับ she's a Burmese heroine นะฮะ Burmese heroine ก็คือเป็นวีรสตรีนะครับชาวพม่านะครับพูดแล้วผมยังขนลุกเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผู้หญิงคนนี้แน่นอนครับหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับเธอมีนามว่าองซานซูจีเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆยังไม่รู้จักนะครับแนะนำให้กลับไปดูหนังเรื่อง The Lady เนี่ยนะครับมีดาราชาวไทยก็คือ Day Titanium เล่นอยู่ในนั้นด้วยนะฮะนี่ก็คือบ้านเนี่ยนะครับผมที่องซานซูจีเนี่ยนะครับถูกกักกันพื้นที่นะครับหรือที่ถ้าอ่านหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะครับก็คือ she was under house arrest house arrest ก็คือนะครับถูกจับกุมก็คือกักกันพื้นที่ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ16 ปีเลยทีเดียวครับแล้ว above the gate above the gate ก็คือบนประตูรั้วนะครับจะเห็นภาพนะครับของนายพลองซานหรือว่าโบจกองซานนะครับ General องซานนะครับซึ่งเป็นบิดาขององซานซูจีเป็นผู้ริเริ่มการต่อสู้นะครับสำหรับอิสรภาพนะฮะแล้วก็ความรุ่งเรืองของประเทศเมียนมาในอดีตนะครับแล้วท่านก็ถูก สังหารเนี่ยนะฮะที่เมียนมาแล้วก็ลูกสาวคือองซานซูจีก็ลุกขึ้นมานะครับสานงานของพ่อต่อไปนั่นเองครับและตรงเสาประตูรั้วนะครับจะเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับอยู่ 3 ตัวอักษรนะฮะ NLD ซึ่ง NLD นะครับก็คือเป็นชื่อพรรคการเมืองนะครับที่องซานซูจีนะครับเป็นผู้นำนะฮะย่อมาจาก The National League for Democracy นะครับ The National League for Democracy ก็คือกลุ่มคนเนี่ยนะครับที่จะมาสู้เพื่อประชาธิปไตยแห่งชาตินั่นเองครับ แล้วพรรคนี้นะครับก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับของทางประเทศเมียนมา They are the opposition รัฐบาลคือ government ส่วนพรรคฝ่ายค้านนะครับหรือฝ่ายค้านนี่คือ the opposition opposition ก็มาจากคำว่า opposite ก็คือฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับประเทศเมียนมานะครับก็เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ประเทศเมียนมาไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองนะครับแบบเผด็จการนะครับ So Myanmar is not under military dictatorship นะครับ military dictatorship ก็คือการปกครองนะครับภายใต้ พวกทหารนะครับหรือเผด็จการทหารนั่นเองนะครับองซานซูจีก็ได้รับอิสรภาพแล้วนะครับแล้วทุกวันนี้เธอนะครับก็กำลังสู้เพื่อประชาธิปไตยของประเทศเมียนมาแล้วเธอนะครับก็ไปอยู่ในรัฐสภานะครับทำงานในรัฐสภา she goes to parliament นะครับผม like every other politician แหมเป็น story นะครับที่ถ้าไม่รู้ต้องไปดูหนังเรื่อง The Lady และคุณจะเข้าใจเลยครับ คุณแม่บ้านครับ คุณแม่บ้านครับ
ค่ะ
Dandruff ก็คือรังแคเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะครับ แล้ววันหลังนะครับ please brush your hair
อะไรกันนะคะเมื่อเช้าก็แปรงฟันมา
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับผมหมายถึงผมคุณนะครับเกาอย่างกับลิงเลยนะครับ brush your teeth คือแปรงฟัน
ค่ะ
brush your hair คือแปรงผม
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะบอสขาคือดิฉันกำลังงงงแล้วก็งงนะคะว่าทำไมอาเซียนถึงมีแต่เรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจแล้วก็เศรษฐกิจอะค่ะ
โอ้ยคุณแม่บ้านค่ะ คุณแม่บ้านลืม
ค่ะ
3 เสาหลักของอาเซียนไปหรือเปล่าคะว่าจะเป็นทั้ง APSC AEC ASCC คุณแม่บ้านโฟกัสแต่ AEC ค่ะ ก็เลยพูดถึงแต่เรื่องของเศรษฐกิจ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 เนี่ยค่ะ
นอกจาก AEC นะครับ other than AEC ที่คนไทยชอบพูดถึงนะครับ ASCC เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเขาจะมีพูดถึงเรื่องราวของ
ค่ะ
human development social welfare and protection social justice and right ensuring environmental sustainability building ASEAN identity แล้วก็ narrowing the development gap เข้าใจกันไหมครับ
ไม่เข้าใจอะค่ะ
ไม่เข้าใจ
เอ้า
ช่วยแปลด้วยได้ไหม
เมื่อกี้มีคำขึ้นนะครับข้างล่างเลยครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.